ชาวราศีพฤษภนะครับ มาดูกันว่าใครที่กำลังรักคุณมากที่สุดในตอนนี้ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน <laughs> เห็นพลังงานหนึ่งคนที่รักตัวเองมากๆเลยตอนนี้หวงแหนนะครับ ทรัพยากรของคุณเองนะครับ หวงแหนอารมณ์จิตใจความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็หวงแหนเอาเวลาที่คุณมีอยู่ในตอนนี้มากๆเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณน่ะอยากจะพักผ่อนหย่อนใจด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็นำพาให้ชีวิตของคุณนะครับ มีแรง มี มีแรง มีเวลาในการที่จะกระตุ้นผลักดันเส้นทางชีวิตของตัวคุณเองนะครับ ให้เติบโตได้อย่างชัดเจน ให้เติบโตแบบต่อเนื่องด้วย ขอดูหน่อยว่าใครที่รักคุณมากที่สุดในตอนนี้ โอ้ ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละ ตัวคุณเองนี่แหละ รู้คุณค่าในตัวเองและรักในตัวเองมากๆนะครับ แล้วก็มีความสุขในทุกๆด้านด้วยเช่นกัน balance อารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้เป็นด้วย